คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ลงพื้นที่หาเสียงแถวเสนานิคมกรุงเทพนะครับช่วยร้อยโทหญิงสุนิสาทิวากรดำรงหรือว่าหมวดเจี๊ยบซึ่งเป็นผู้สมัครในเขตลาดพร้าววังทองหลางคุณชัชชาติบอกช่วงหนึ่งถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์นะครับออกมาระบุว่านักการเมืองเนี่ยก็สืบทอดอำนาจเหมือนกันคุณชัชชาติบอกแบบนี้ว่าการสืบทอดอำนาจเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าการสืบทอดอำนาจโดยประชาชนต้องเป็นคนเลือกซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้การที่มีสวถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเลือกนายกด้วยดังนั้นก็ขอให้ประชาชนขออภัยฮะขอให้มีการประกาศไปเลยนะฮะว่าให้สวเลือกตามประชาชนก็จะหยุดข้อครหาว่า
ค่ะ
คนที่แต่งตั้งมามีอำนาจเหนือประชาชนนะครับอ่ะลองฟังคุณชัชชาติอธิบายเรื่องนี้ครับ
อืมค่ะ
ชน ผมว่าสืบทอดอำนาจเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยนะแต่ต้องเป็นสืบทอดอำนาจโดยประชาชนเป็นคนเลือก ผมว่าเลือกตั้งหนนี้มันจะผิดจากครั้งอื่นคือว่ามันมีเรื่องสวที่แต่งตั้งมาช่วยเลือกนายกด้วยถ้าผมว่าคำที่พวกเราพูดว่าสืบทอดอำนาจมันน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่า ถ้าประชาชนเลือกเลือกมาเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมแต่เผอิญมีสวแต่งตั้งมาเพราะถ้าเกิดท่านท่านจะกังวลเรื่องหรือว่าเรื่องสืบทอดอำนาจผมว่าประกาศไปเลย ว่าให้สวเลือกตามประชาชน ถ้าอย่างนี้มันก็จะหยุดข้อยุติคอรหาว่า คนที่แต่งตั้งมามีอำนาจเหนือประชาชนที่โหวตถูกถ้าเป็นประเพณีปกติ ที่เราพูดกันสืบทอดอำนาจคือประชาชนเป็นคนเป็นฉันทามติของประชาชนอันนั้นไม่มีปัญหา แต่เผอิญเรามีกฎที่มันไม่เหมือนที่ผ่านมานั้นผมว่าประเด็นที่เขาพูดกันคือประเด็นนี้มากกว่า เรื่องมีคนที่แต่งตั้งมาช่วยเลือกนายก อันนั้นคือการมาตรการในการสืบทอดอำนาจ
อืมครับ
ครับความจริง ความจริงพรรคประชาธิปัตย์ต้องอธิบายเรื่องนี้นะ ทำไมพรรคเพื่อไทยอธิบายแทนนะ เอาก็ไอ้ที่เขาเอามาตอบโต้กันตอนนี้คือที่เอามาตอบโต้ทั้งลุงตู่ทั้งคุณทยาทีปสุวรรณอะไรเนี่ย
ครับ ครับ อ่า
ก็เอามาตอบโต้ประชาธิปัตย์ไงไม่ใช่ปัดหาว่าสืบอำนาจไง
อ๋อ
แต่ว่าใครขอทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยว
เออนะ
ครับ
มันจะไปกันใหญ่นะคะเวลาที่เราพูดว่าสืบทอดอำนาจเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเป็นการสืบทอดอำนาจโดย
อืม
กลวิธีอันไม่ปกติ
ครับ
แต่ถ้า พรรคการเมืองได้รับการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลครบเทอมสี่ปีเลือกตั้งใหม่
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วได้กลับมาเป็นรัฐบาลน่ะอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าการสืบทอดอำนาจนะคะเขาเรียกว่าประชาชนสมัครใจเต็มใจอยากได้คนนี้มาบริหารประเทศ
อืม อืม อืม
คือการพูดว่าสืบทอดอำนาจเนี่ยมันคือการวางหมากกลอย่างแยบยล
อืม ครับ
จะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
ครับ
เพื่อให้ตัวเองไม่หลุดจากอำนาจเพราะว่า
อืม
คนที่มาในอำนาจโดยไม่มีเทอมอันสิ้นสุดอะ
อืม
สมมุติว่าคุณเลือกตั้งมามันมันสิ้นสุดที่สี่ปีทุกคนรู้ไงว่าสี่ปีคุณจะหลุดจากอำนาจแน่นอนแต่ว่า
ครับ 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 ครับ
ถ้าคุณเข้ามาด้วยวิธีพิเศษอะมันไม่มี
อืม
deadline นี่ค่ะ
เลื่อนเลื่อนไปเรื่อย
นึกออกปะ มันไม่มี deadline ขนาดเลือกตั้งยังเลื่อนออกมาไม่รู้กี่ครั้ง
ๆครับ
นี่ไงที่เขาเรียกว่าการหาวิธีให้ตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อเพราะคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงข้อเรียกร้องให้คุณจัดการเลือกตั้งได้เพราะว่าตอนที่คุณเข้ามาด้วยกลวิธีอันพิเศษนั้นคุณบอกว่าขอเวลาอีกไม่นาน
อืม อืม ครับ อืม
คือ
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆมันคือเวลาเราพูดกันเต็มๆเราก็เรียกว่าสืบทอดอำนาจและประหารมันก็ที่เราพูดกันปีสามห้ามันคือการสืบทอดอำนาจของของรสช
มันมีไปยันน้อยมันมีไปยันน้อย
เออ มันไม่ได้บอกว่าสืบทอดอำนาจอย่างเดียว
แล้วก็เป็นที่รู้กัน
ต้องพูดให้ครบ
สืบทอดอำนาจของรสชเนี่ยมันชัดเจนใช่ไหมครับถึงเรียกสืบทอดอำนาจแล้วครั้งนี้ทำไมเขาเรียกสืบทอดอำนาจก็ไปดูแล้วกันนะคือเงื่อนไขกติกามันไม่ใช่การเลือกตั้งปกติเออเท่านั้นเองมันมี
ครับ อืม อืม
และ
การรัฐธรรมนูญใหม่มีการเขียนรัฐธรรมนูญมีการไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่างๆมันเต็มไปหมดอ่ะใช่ไหมฮะเขาถึงเรียกกันว่าสืบทอดอำนาจโธ่
ครับ อา อา นะ
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องมาเล่นคำว่านักการเมืองก็สืบทอดอันไม่ค่ะนักการเมืองสืบทอดอำนาจไม่ได้เพราะว่ามันมีเทอมของมันอยู่ว่าสี่ปีต่อให้คนอยากให้คุณแบบโอ้ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งคนที่เก่งเหลือเกินคุณก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้
เออ
ครับ
ค่ะ
อา
จะทอดจะปิ้งอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ครับ